Hold, hold, <laughs> oh, what the Oh, come on, why? Last to leave the base is a noob. <laughs> on every contract. อันนี้เกมแรกเลยนะเนี่ยวัตฟไยในเฮดโอเคเนี่ยม่ดูว่าดาเมจมันจะยังไงนะนะ่ะไม่ใช่หมุนรอบตัวจำผิดวะ

บวกเลยบวกเลยอยากบวกแล้วนี่อยาบวกเลยเฮ้ยนี่ไงเราจะเข้า,ขายุจะเหนื่อยแลนะ Okay. I hope this doesn't bore me. You put in Christ, kill me. Above all. <laughs> <laughs> <laughs>

โอ้โหบันทึาฟายเวอร์เซนเตอรเวอร์เกิน,น,นกูฟึ่งตีเหมือนก่อนกูไปตีด้าต่อเลยแหละเพื่อนพจะไใจร้อน

No hesitation. Huh? Cutting edge. No hesitation. Huh?

<laughs> Running kill nothing เกียบบนดีกว่าเข้ามานะก็มาโดดใส่ละเฮ้ยได้ไงมีจริงด้วยไม่เมนผมโดน My suffering sharpened me like a rock does to a blade. Hello? Above all, live well. Kill. เล่นทิ้งเล่นเล่นทิ้งเล่น ฮัลโหลเฮ้ยอะไรวะหน้าโอ้จะรั่วเลยใจก็อ <c oughs> อฟเล่นเล่นทิ้งเลน How? Come on, why? My second like a rock does to a blade. Okay. <laughs> Only results matter to me. ตามาหนี่พี่เป้าเอาฟ้าจึงรอเมดอยู่นี่นเนมดไม่เอาหรอเมดไม่เอาเมดไม่เอาป่าเองก็ได้เอาโดนหัว,ว,ว,วโวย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 บเทคได้ดีไปรลุน มาไม่ได้แล้วตายตายหมดแล้วนะต,ต,ต,ตายหมดตายหมดที่ป้อมตายหมดที่ป้อมเร็วขอช่วๆแล้วกันนะ ไม่บัตเตอร์ไฟในฮีโนเคมันโหดขนาดน,นี้ ใช่บางอาจจังวะอมาโดน 461บัตเตอร์ไฟเวอร์เกินไปหรือเปล่านี้อ่ะไม่เล่นละจริิงเล่นบัตเตอร์ไฟดีกว่าเฮ้ย <c oughs> มันโหดเกินไป <c oughs> โอ้โหไม่ใช่แรงกะโหลกกะลานะเนี่ยแรงไดมอนด์หนึ่งย <c oughs> งเนี้ยเฮ้ย <c oughs> มันเอาเกินไปว่ะ <c oughs> สวยครับ